โอเคมาข้างหลังๆหน่อยก็ได้ครับอยู่ข้างหลังได้เลยครับ แล้วก็ เอกสารแจ้งความอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ เอาแล้ว
เป็นหน้าแรกเลย
มาฝั่งข้างหลังผมได้ไหม แล้วก็มาข้างหลังแล้วถือสูงหน่อย เก่งมันนี่ดีกว่า อ่ะแล้วก็มาข้างๆอย่าให้ขาดนะ จับสองนั้นนะอ่ะโอเคเอา อ่ะพร้อมนะ ครับสวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนที่เคารพนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นเรื่องของ การที่มีกลุ่มบุคคลนะครับเริ่มจากคุณแม่หรือผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณแม่ของศิลปินดาราชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ได้ มีการ ซื้อแล้วก็ขายสินค้าแบรนด์เนมเกรดพรีเมียมนะครับทั้ง Hermès นะครับแล้วก็หลุยส์วิตตองนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายเครื่องประดับ Cartier นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีพฤติกรรมอยู่3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ เมื่อมีการ ซื้อมีผู้เสียหายไปซื้อของแบรนด์เนมกับ ผู้ขายรายนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะ ขายได้ไม่มีสินค้าขายได้นะครับแล้วก็ประวิงเวลามาจนผู้เสียหายเนี่ยรู้สึกแปลกใจเลยไปแจ้งความดำเนินคดีไว้นะครับ แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในที่เราต้องมาพึ่งกองปราบนะครับเพราะกองปราบเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดและก็เป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนนะครับที่เขียนไว้เพราะว่าพอไปหลายสน.เนี่ยสน.มักจะปฏิเสธหรือบอกว่าเป็นคดีแพ่ง แต่พอรวมผู้เสียหายนะครับเป็นหลักร้อยคนจำนวนความเสียหายสูงสุดตอนนี้นะครับรวมๆแล้วประมาณ40ล้านบาท นะครับจึงทำให้เห็นพฤติการของการกระทำนี้ว่าไม่ใช่เป็นคดีแพ่งคือไม่ใช่เป็นคดีความเสียหายเฉพาะปัจเจกบุคคลแต่ว่าเป็นความเสียหายที่อาจจะเป็นการตั้งใจฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ อันนี้ก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมาที่กองปราบแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากซึ่ง ก็เป็นสุจริตชนนะครับมีการซื้อขายโดยปกติแต่ว่าไม่สามารถได้สินค้าไม่สามารถได้ของจริงๆอันที่สองเนี่ยนะครับที่เป็นพฤติการที่ค่อนข้างจะ ไม่น่ารักเท่าไหร่ก็คือการนำ ของที่ลูกค้าฝากขาย นะครับกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ Hermès นะครับแล้วก็หลุยส์วิตตองนะครับแล้วก็ อื่นๆอีกมากมายนะครับไปใช้เอง นะครับสินค้าที่ลูกค้าไปฝากขายแล้วก็ ยังขณะที่ยังขายไม่ได้หรือไม่ตั้งใจขายหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็เอาไปใช้เองเพื่อให้ดูเสมือนว่าตัวเองเนี่ยมีสินค้าแบรนด์เนมหลากหลายยี่ห้ออันนี้เป็นพฤติกรรมของ ลูกสาวซึ่งสืบค้นได้ว่าเป็นกรรมการ ของบริษัทที่ คุณแม่ผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นคนตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกสาวเป็นคนดำเนินการด้วยแล้วก็มีชื่อเป็นกรรมการด้วยแต่ที่น่าไม่น่ารักไปกว่านั้นก็คือ เมื่อมีการทักถามว่า อันนี้เป็นความเสียหายที่คุณแม่ได้ทำไว้ตัวลูกเนี่ยซึ่งเป็นดาราด้วยและเป็นอดีตผู้สมัครสกในเขตหนึ่งด้วยนะครับของพรรคหนึ่ง ได้ตอบกับผู้ที่ทักไปถามว่าเอ้ยแม่ทำเนี่ย คุณก็มีชื่อในบริษัทเนี่ยคุณจะรับผิดชอบไหมเขากลับปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่แม่เขา เป็นคนที่เขาให้ชื่อไปจดทะเบียนเฉยๆแต่ว่าเราได้สืบในทางลับนะครับเราได้เห็นเอกสาร จากหมายเรียกของตำรวจนะครับว่ามีชื่อเป็นแม่ลูกกันในทะเบียนราษฎร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเลยนะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีท่านนี้และอันที่3เนี่ยเวลาที่ผู้เสียหายนะครับไปร้องเรียนไปดำเนินการแล้วบอกว่าจะไป ดำเนินคดีต่างๆนั้นเนี่ยเขากลับอ้างว่าเขารู้จักนักการเมืองใหญ่ตัวเขาเองเคยเป็นผู้สมัครเคยเป็น เกี่ยวข้องกับแวดวงการเมืองสนิทกับผู้สมัครซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสสนะครับพ่อเป็นผู้สมัครหลายสมัยผมก็รู้จักดีนะครับแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันอย่างไรเขามักจะอ้างว่าเขารู้จักเส้นสายลามไปถึงอดีตผบ.ตร.ด้วยนะครับท่านหนึ่งที่สูงๆนะครับก็ลามไปถึงท่านนั้นด้วยว่าแบ็คเขาดีนะครับเราไม่ควรที่จะ เราทำอะไรเขาไม่ได้หรอกแจ้งตำรวจไปก็ไม่รับนะครับ สู้กันไปด้วยกระบวนการต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เห็นนะครับสินค้าหลุยส์วิตตองนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นชาแนล อันนี้เป็นแอคเมสนะครับแล้วก็อื่นๆอันนี้เขาก็อินสตาแกรมเขากินหรูอยู่สบาย ผู้เสียหายเดือดร้อนมากนะครับบางท่านเสียหายหลายแสน8 แสน 9 แสนเป็นล้านแล้วก็ตัวเขาเองบินหรูช้อปปิ้งนะครับไปอยู่ปารีสนะครับไปทานมิชลินนะครับแล้วก็เอาแหวนที่ผู้เสียหายนะครับฝากขายไว้ นะครับเป็นแหวนมั่นเอาไปใส่โชว์ออกสื่อต่างๆด้วยนะครับทำให้ผู้เสียหายจำนวนมากเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจนะครับอันนี้คือผู้ที่ เราก็ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับไม่ได้เป็นการกล่าวหาแต่ว่าเนื่องจากว่ามีผู้ที่เสียหายจริงๆนะครับเยอะมากแล้วก็นี่คือเพื่อนตัวแทนอย่างเดียวยังมีอีกหลายสิบคนนะครับแล้วก็ความเสียหายอย่างน้อยอย่างที่เรียนนะครับว่ารวมๆกันประมาณตอนนี้อยู่ที่40 ล้านบาทนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นป้ายที่ไปลงสมัครต่างๆนะครับแล้วก็ไปร่วมงานเซเลบริตี้คนดังนะครับคือใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตร่วมกับ นักการเมืองดังซึ่งผมก็ไม่ได้กล่าวหานะครับว่านักการเมืองนั้นจะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่แต่ต้องการให้ทราบว่าตอนนี้ภาพของคุณชื่อของคุณเนี่ยถูกเอาไปแอบอ้างเอาไปใช้เพื่อที่จะไปทำให้คนอื่นเขาหลงเชื่อนะครับว่า เขาเป็นไฮโซ มีฐานะดีซึ่งเขาอาจจะมีฐานะดีถ้าได้เงินมาโดยสุจริตเนี่ยเราไม่ว่า แต่ถ้าได้เงินมาโดยเบียดบังเบียดเบียนเอาเงินของคนที่เขา เรียกว่าตั้งใจซื้อขายโดยสุจริตเอาไปใช้แสวงหากำไรแสวงหาโดยประโยชน์โดยไม่ชอบนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่ารักและไม่ควรทำอย่างยิ่งแล้วก็น่าเสียดายคือตัวเขาเองก็ควรจะมีอนาคตที่ไกลกว่านี้นะครับแต่ก็กลับไม่อันนี้เป็นชื่อบริษัท นะครับมีทุนจดทะเบียน1ล้านบาทนะครับ จดทะเบียนตั้งแต่วันที่27พฤษภาคม2565นะครับแล้วก็อันนี้เป็นภาพถ่ายคู่กับ เรียกว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่งซึ่งตอนหลังผมก็ไปสืบดูนะครับว่าเขาก็ทำงานให้กับท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าชัชชาติทราบเรื่องผมไม่ได้กล่าวหาว่าคนใกล้ชิดท่านไม่ดีนะครับหรือผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขาเป็นคนที่ขี้โกงหรือว่าร่วมในขบวนการนี้ด้วยนะครับแต่ผมกำลังตั้งข้อสังเกตให้ท่านตรวจสอบนะครับว่าถ้าหากมีพฤติการของคนที่เอา คนที่ ไปทำงานด้วยกับท่านเนี่ย พาคนที่มีพฤติกรรมที่อาจจะหลอกลวงอาจจะทำให้เขาเสียหายอาจจะให้พี่น้องประชาชนหรือผู้เสียหายที่อยู่เนี้ยเสียหายอยากให้ท่านได้ช่วยสะกิดเตือนหน่อยว่า คืนเงินเข้าไปเถอะคืนของเข้าไปเถอะ อย่าสร้างภาพบนความทุกข์ยากบนหยาดน้ำตาของคนที่เขาเดือดร้อนหรือผู้เสียหายที่เดือดร้อนเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายผมเจอกรณีแบบนี้มาเยอะมากเลยสุดท้ายนะครับท่านสร้างภาพรวยบนเงินบาปท่านจะซวยตลอดชีวิตนะครับ สร้างความรวยบนเงินบาปนะครับก็คือเป็นความซวยตลอดชีวิตของท่านแน่นอนนะครับอันนี้ก็ไม่ได้กล่าวหาแต่เป็นการอาจจะแช่งเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ได้รู้สึกว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะครับท่าน หน้าตาก็สวยแต่ว่าเวลา มีปัญหานะครับตัดแม่ตัดลูกกันอย่างเฉียบพลันฉับเด็ดขาดเลยผมมีคลิปมีคลิปเสียงมีแชทไลน์ก่อนที่จะมาสื่อสารกับพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยผมได้ตรวจสอบหลักฐานอย่างละเอียดนะครับเพราะว่าเราเองเข้าใจกลไกทางกฎหมายนะครับว่าเราไม่ได้มาเป็นผู้ฟังความข้างเดียวหรือกล่าวหาเขาอย่างเดียวแต่เราก็ต้องการเข้าสู่กระบวนการก็คือว่า นำไปสู่การแจ้งความนะครับที่กองปราบวันนี้ก็ได้ประสานทางพันตำรวจโทปริญญานะครับซึ่งเป็น ผู้ที่ดูแล คนหนึ่งในกองปราบ ในส่วนของปคบนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้กระทำความผิดในครั้งนี้ครับ ผู้เสียหายมีไหมแล้วก็ยังทราบว่าผู้เสียหายเดี๋ยวถ้าใครพูดได้นะครับยังทราบว่าตอนนี้คุณแม่คือผู้หญิงคนนี้ถูกฟ้องในคดีล้มละลายที่ศาลล้มละลายแล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ล้มละลายก็เลยอาจจะใช้ช่องโหว่ตรงนี้ ในการที่จะไป หลอกต่อหรือไม่นะครับไปหลอกต่อหมายความว่าไปเนี่ยยังลงทุนได้อีกคนก็ไม่รู้แต่เราไปสืบในทางลับว่าโดนล้มละลายเมื่อประมาณปี2021 นะครับ2021นะครับซึ่งก็เป็นทำให้หลายคนที่ไม่ทราบก็ไปหลงเชื่ออีกเพราะว่าพอไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะเป็นบุคคลล้มละลายหนี้เก่ายังใช้ไม่หมดยังก่อหนี้ใหม่อีกนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักนะครับก็เดี๋ยวผู้เสียหายท่านใดที่อยากจะสื่อสารความทุกข์ยากของตัวเองให้กับท่านสื่อมวลชนที่กรุณามาวันนี้ได้รับทราบก็เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็คือของเมย์นะคะมีการเอากระเป๋าไปฝากขาย2ใบค่ะ แล้วก็มีการทยอยจ่ายคืนมาโดยการบอกว่าลูกค้าขอผ่อน คือมีวิธีการแบบการพูดคุยของเขาบอกว่าลูกค้าขอผ่อนทยอยมาให้ เสร็จปุ๊บสุดท้ายแล้วอะค่ะเหลือ1ใบเราก็เลยขอคืนได้ไหมเพราะว่าขายไม่ได้สักที สรุปสุดท้ายแล้วเขาก็เลยแจ้งว่าเขาได้ทำการขายไปแล้ว โดยมีคนมาช่วยรับซื้ออะไรก็แล้วแต่คือเหมือนขายไปแล้ว แต่ว่าไม่เอาตังค์มาจ่ายเรา ยอดทั้งหมดประมาณ600,000 บาทค่ะของเมย์เอง ก็คือ ค่อนข้างแบบทุกข์มากเพราะทุกคนก็ทุกข์เหมือนกันหมดเลย แล้วพอสักพักหนึ่งค่ะเริ่มมีคนมาโพสต์พอเริ่มมีคนมาโพสต์เฮ้ยเราไม่ได้โดนคนเดียวนี่คนโดนอีกแบบเยอะมากๆเลย
อืม เยอะมาก
แล้วเขามีวิธีการพูดการคุยที่ว่าเอ้ยถ้ายังไม่แจ้งความถ้ายังไม่ทำนู้นอย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะแบบทยอยจ่ายทยอยคืน คือมีวิธีการพูดคุยกับทุกคน รับสายตลอดพูดคุยดีตลอด แต่ว่าเราไม่เคยได้การเยียวยาเลยคือได้แต่ว่ามันปริมาณมันไม่เท่ากับมันน้อยมากค่ะ
มันน้อยมาก คือเขาพยายามจะเบี่ยงให้เป็นคดีแพ่งว่าเขาคืนไปบ้างแล้วเขาแค่ผิดสัญญาเล็กน้อยแล้วก็ยังติดต่อได้อยู่ตะกี้ก่อนหน้านี้ก็เขาก็ทักมาแล้วก็โทรกลับปรากฏว่าโทรกลับไปแล้วก็บอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวต้องไปศาลต้องไปอะไรคือมีข้ออ้างตลอดถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ ตลอดถูกมีข้ออ้างตลอดค่ะ
ทุกเวทุกวิธี
ใช่ใช่
อืม
สองใบค่ะ เออ ขายไปสองใบค่ะแต่ว่าหนึ่งใบขายออกไปแล้วแล้วได้เงินกลับมาแต่ทยอยกลับมาทยอยกลับมาแต่ว่าอีกใบหนึ่งอ่ะคือไม่ได้เงินเลย ยอด600,000 บาทค่ะ
อืม
ใช่
นานยังฮะ 600,000
ยี่ห้อ Hermes ค่ะ
Hermes นะฮะ
Hermes ค่ะ อืม ที่ยังไม่ได้เงินตอนนี้น่าจะประมาณ3เดือนแล้วไหมคะที่เราโดนกันประมาณ4 เดือนค่ะประมาณ 4เดือนแล้ว
4 เดือนประมาณ4 เดือน
เขาให้เหตุผลว่าเดี๋ยวทยอยจ่ายให้เพราะว่าต้องทยอยแบ่งๆกันหลายคนใช่แต่พอถามคนอื่นคนอื่นก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วได้ค่อนข้างน้อยค่ะ หลักพันใช่หลักพันวันนี้พี่ได้มาห้าคือเราอะใจดีกับเขามาตลอดเพราะเราไม่อยากมาทำแบบนี้เพราะว่ามันทำให้ปิดช่องทางการขายของเขาที่เขาจะได้เงินกลับมาหาเราเราพยายามอยู่เงียบพยายามแบบเข้าใจเขาช่วยเขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราพูดเลยที่คุยกับพวกเราอะค่ะใช่
โอ้โหหลักพัน เสีย อืม
เราไม่เคยซื้อขายค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะซื้ออะก่อนที่เราจะไปฝากค่ะเราดู DBD ก่อนแล้วมันไม่ใช่ว่าเราโง่แต่ว่าเราไว้ใจด้วยภาพที่เขาโชว์ด้วย
อืม
กรรมการบริษัทก็มีหน้าตาแบบมีชื่อเสียงค่ะใน IG ด้วยเราก็เลยแบบเชื่อถือค่ะเราเลยไปฝากขายแล้วมีการพูดคุยมีแมสมารับคือแบบว่าทุกอย่างทำแบบดูดีมากเลยค่ะใช่ อะไรนะคะ มารู้จักกันได้ไงดูจาก IG ค่ะเขาสร้างความน่าเชื่อถือค่อนข้างน่าเชื่อถือเลยค่ะ
นี่คน follow นี่ค่ะ 21K
ใช่ค่ะ
21เท่าไหร่นะ
แล้วก็คน
21K ค่ะ
21K
ที่ follow เขาส่วนมากก็จะเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านค่ะ
21,000 influ เป็นคนดังค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มี influ ที่โดนเหมือนกัน แต่ว่า influ ก็มีได้เงินคืนไปแล้วบ้างค่ะ
ค่ะ แล้วก็กรรมการบริษัทก็คือมีคนติดตาม 140,000 คนค่ะ ค่อนข้างน่าเชื่อถือ แจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางตำรวจบอกว่าให้ลองไก่เกลี่ยดูเพราะว่าคนนี้ตำรวจบอกว่าอีกแล้วเหรอ
โอ้โหคนนี้ทำบ่อย
ตำรวจแบบนี้อีกแล้วเหรอแล้วคือโทรหาก็คือคุยกับตำรวจตำรวจก็บอกว่าอีกแล้วเหรอเองอีกแล้วเหรอเออแบบเมื่อไหร่จะเคลียร์เขาล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ค่ะ
ขอเพิ่ม
อะไรนะคะ
สอนอ
สนวังทองหลางไหมคะที่เราไปแจ้งกันมาใช่ค่ะวังทองหลางค่ะ
อ๋อวังทองหลางใช่
แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะคือที่เขาน่าเชื่อถืออะค่ะ
มาใกล้ๆไมค์ดีกว่า
พูดมาพูดไหมคะ
ขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงค่ะที่เขาน่าเชื่อถืออะค่ะเพราะว่าตอนแรกอะค่ะเคยซื้อขายกับเขาเพราะว่าเขามีให้นัดรับได้ก็คือไปนัดรับที่คลินิกแห่งหนึ่งอะค่ะ คุณหมอเขาก็ดูน่าไว้วางใจอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเชื่อถือแล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนกับว่าก็เลยมีการซื้อกันมาต่อมาค่ะอย่างของเราอะค่ะตอนนี้เขาค้างยอดอะค่ะที่ค้างอะคือ600,000กว่าบาทตอนนี้เขาผ่อนจ่ายมาตั้ง4 เดือนนะคะแล้วก็หายไปช่วงแบบ2-3 เดือนที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้เงินคืนเลยอะค่ะ
เดือนเท่าไหร่เขาผ่อนเท่าไหร่
เขา หลังจากที่มีคนมาโพสต์ในHermes Market Thailand นะคะ ก็จะผ่อนจ่ายไปแค่บางครั้งอะค่ะก็10,000เนี่ยน่าจะได้ไม่กี่ครั้งเองแล้วหลังจากนั้นก็แบบ5,000 3,000แบบเนี้ยค่ะซึ่งพอเราเห็นชีวิตของอินฟูท่านเนี้ยค่ะเขามีไปออกงานแต่งงานของเพื่อนเขาที่เป็นไฮโซนะคะเขาซื้อชุดที่แบบราคาเกือบ80,000 บาทนะคะแล้วก็มีจ้างช่างแต่งหน้าที่แบบ20,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะต่อครั้งต่อรอบเราก็เลยรู้สึกว่าการกระทำของเขาแบบนี้ค่ะ มันทำให้ผู้เสียหาย ทั้งหมดอะค่ะมันรู้สึกเจ็บเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยอะค่ะคือเราพยายามตามแล้วตามอีกเดือดร้อนทุกข์ใจคือทุกคนก็มีเรื่องต้องใช้เงินนะคะแต่ว่าการที่เขามาทำแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าโหเขาไม่ได้มีความรับผิดชอบใดๆเลยอะค่ะแล้วก็เคยโทรศัพท์คุยกับทางอินฟูท่านนี้นะคะเขาแจ้งว่ายังไงเขารับผิดชอบแต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นว่าเขาจะมาเยียวยาเราเลยอะค่ะ เขาก็ยังเอาเงินไปซื้อชุดแพงๆได้
แล้วก็ใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายสุดๆเลย
ค่ะ
นะครับไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อไปกินข้าวมีท่านไหนอยากจะเล่าให้ฟังได้อีก
เครียดไหมคะเครียดไหม
โอเค เชิญครับ
ของผมก็จะเป็นกรณีของการฝากขายกระเป๋า Hermes Birkin นะครับผมตัวนี้กับทางร้านนะครับซึ่งเรารู้จักร้านนี้เนี่ยผ่านทาง IG เหมือนกับผู้เสียหายท่านอื่น
ใบนี้ราคาเท่าไหร่
ใบนี้ราคาที่ซื้อขายมาประมาณ 299,999 บาท คือใบที่นำไปฝากขายกับเขานะครับราคาที่ตกลงกันอยู่ที่ประมาณ 260,000นะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงปัจจุบันกินเวลาประมาณ 4 เดือนเนี่ยตรงนี้เรายังไม่ได้รับการชดเชยแม้แต่สตางค์แดงเดียวจากทางร้านเลย มีการติดตามทวงถามไปหลายครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางร้านก็จะบ่ายเบี่ยงยังไม่ใช้เงินคืนนะครับผมโดยให้เหตุผลว่าถ้ารับปากไปเนี่ย กำหนดวันที่ที่แน่นอนที่จะชดใช้คืนเนี่ยแล้วทำไม่ได้เนี่ย ไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผิดคำพูดนะครับจะกลายเป็นคนโกหกนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายเหตุผลนะครับที่เอามากล่าวอ้างนะครับเพื่อที่จะยังไม่ชดใช้เงินคืน ดึงเวลาไปเรื่อยๆครับจนปัจจุบันเนี่ยก็กินเวลาประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็แจ้งความไว้ที่พื้นที่วังทองหลางเช่นเดียวกับผู้เสียหายท่านอื่นเหมือนกัน
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรียนไปทางผู้กำกับสน.วังทองหลางนะครับว่าผู้เสียหายหลายคนมาบ่นว่าล่าช้ามากแล้วก็ไม่ทำอะไรให้คืบหน้าเลยเท่าที่ควรบางท่านแจ้งไปตั้งหลายเดือนแล้วนะครับอย่างท่านเมื่อสักครู่เนี่ยแจ้งไปหลายเดือนได้มาเพียงแค่
นะครับ
บันทึกประจำวันกระดาษใบเดียวแล้วก็ทวงถามตลอดก็ยังไม่ได้เรียกให้ไปสอบปากคำเลยอันนี้สอบปากคำแล้วใช่ไหมของพี่เรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสอบปากคำแล้วครับแต่ว่ายังเรื่องไปไม่ถึงอัยการครับยังไม่มีความคืบหน้าตรงนี้นะครับผม
ยังไม่ทำคืบหน้าครับ
ครับผม
มีใครอยากชี้แจงอีกไหมครับ
ครับ มีพี่ๆสื่อครับ
พี่โบ๊ท
เขาพยายามเลือกเนี่ยเขาพยายาม
ครับ
เพชรครับเพชรครับเพชรครับเขาถามครับนัก
เลือกเคลียร์บางคนป่ะ
คะ
ข่าวถามครับ
เขาพยายามที่จะเลือกเคลียร์บางคนป่ะผู้เสียหาย
เลือกเคลียร์บางคนไหม
เลือกเคลียร์บางคนไหมใช่ครับเขาเลือกเคลียร์เฉพาะบุคคลที่จะทำให้เขาเสียหายครับ บุคคลที่จะทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงครับเขาจะเลือกตัดตอนคืนคนคนนั้นก่อนนะครับตรงนี้ ก็ก่อนหน้านี้ครับจริงๆเรามีผู้เสียหายมากกว่านี้นะครับแต่ว่ามีผู้เสียหายบางคนที่มีการดำเนินเรื่องทางคดีเนี่ยไปค่อนข้างมากแล้วสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เขาเสียชื่อเสียงตรงนี้นะครับ เขาก็เลยมีการชำระเงินคืนบุคคลคนนั้นไปผู้เสียหายรายนั้นไปทั้งหมด 100% เพื่อตัดตอนปิดไม่ให้มายุ่งกับคดีอีกไม่ให้มารวมตัวเป็นผู้เสียหายในวันนี้อีกเหมือนที่ทุกคนมายืนอยู่กับตรงนี้ครับผม
ติดรายนั้นไปเลย เห็นบอกมีเมีย ดาวตลกดารานักแสดงตลกชื่อดังก็ตกเป็นเหยื่อด้วย
ใช่
ครับผมจากข่าวที่ทราบมาเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นครับผม
อันนั้นของเขาโดนอะไรอ่ะรู้ไหมรายละเอียด
น่าจะเป็นกระเป๋าเหมือนกันครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีเคสของผู้ที่มีชื่อเสียงอีกรายหนึ่งนะครับแต่ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะอันนี้มีการโพสต์ประจานบน
เป๋าไปฝากขาย
story บน IG ด้วยนะครับจนมีการเจรจากับทางร้านจนสุดท้ายเนี่ยผู้มีชื่อเสียงรายนั้นนะเขาก็เลยลบโพสต์ออกไป
อยู่ในวงการไหนฮะวงการ
วงการแพทย์ครับวงการแพทย์วงการแพทย์แต่ว่าก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยมีผู้ติดตามหลายแสนคนเลยทีเดียวนะครับ
บันเทิงออกแพทย์นะ เป็น คือพูดง่ายคือเขาจะจับกลุ่มคนที่ high-end หน่อยนะครับก็คือกลุ่มบนนะครับที่สนใจสินค้าราคาแพงก็พฤติการก็คือว่าไม่จ่ายนะครับไม่มีไม่ได้จ่ายแล้วก็ผ่อนน้อยแล้วก็ไม่กลัวด้วยนะฮะนี่ก็น่าสงสัยว่าทำไมไม่กลัวเกรงกฎหมายทั้งที่ก็เป็นอินฟูคนหนึ่งเหมือนกัน
ไม่มีไม่หนี ไม่จ่าย
ถูกต้องครับ
แล้วสองก็คือว่าตัดขาดแม่ลูก
อืม
ใช่ไหมที่บอกว่าไปมีคนไปบอกว่านี่เป็นแม่เป็นคนกระทำลูกจะรับผิดชอบไหมเพราะมีชื่อเป็นกรรมการด้วย เขาก็ไม่สนใจใยดีบอกว่าแค่เอาชื่อไปอ้างแล้วก็ไม่ใช่แม่ลูกกันจริงๆแต่พวกเรามีหลักฐานว่าเขาเป็นแม่ลูกกัน
ครับ ครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
ตามมาดำเนินคดีเลยใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวจะขอให้ทางเนื่องจากว่ามีหลายท่านเนี่ยไปร้องไว้ที่แล้วที่ท้องที่และคดีไม่คืบนะครับจะขอความกรุณาท่านว่าถ้าสามารถโอนคดีมาไว้ที่นี่และรวมเป็นคดีเดียวกันเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับหลายๆคดีที่เป็นการกระทำแบบนี้เราก็ทราบอยู่บางทีเป็นร้องที่ท้องที่ครับส่วนใหญ่ก็ไม่คืบหน้าอะไรนะครับแล้วก็จะพยายามให้เป็นคดีแพ่งซึ่งถามว่าเป็นแพ่งก็ได้แต่ว่าไม่อย่างกรณีเนี้ยผู้เสียหายจำนวนมาก แล้วก็เจตนาชัดเจนว่าอาจจะเข้าข่ายการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ เจตนาเนี่ยเป็นสำคัญนะครับ เพราะถ้าโกงคนเดียวคนเดียว2คน3คนเนี่ยมันเริ่มนี่เป็น10 คนเลย แล้วมูลค่าความเสียหายหลายสิบล้านเนี่ยถ้ารวมเป็นคดีใหญ่ได้ แล้วก็เข้าข่ายเนี่ยจะเป็นโทษอาญาด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับ ให้โอกาสครั้งสุดท้ายวันนี้เราจะมาที่กองปราบแล้ว ถ้าระหว่างทางเนี้ยนะครับมีผู้เสียหายคนไหนที่อยากจะติดต่อติดตามมาก็ในเพจแทนคุณจิตอิสระได้ หรือว่าถ้าผู้ที่กระทำผิดเนี่ยกลับใจเรายังเอาเงินมาคืนพวกเราภายในสิ้นเดือนนี้แล้วกันนะครับ ให้วัน2วันนี้นะครับ อีกวันเดียวเนี่ยรีบติดต่อกลับมาแล้วก็มาคืนเงินเคลียร์กันได้เนี่ยก็ อาจจะยินดีที่จะถอนคดีให้นะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวลองถามผู้เสียหายดูนะครับว่ายังไง
พี่โบ๊ท
ครับแต่ว่า4เดือนนี้มันก็เห็นพฤติกรรมแล้วเขาไม่สลดเลย ไม่ได้สำนึกเลยนะครับว่าความเดือดร้อนใจของผู้เสียหายหนักหนาสาหัสขนาดไหน หลายคนบอกว่าคุณก็รวยอยู่แล้วทำไมแค่เงินไม่กี่แสนโอ้โหผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นนั้นนะครับ ประเด็นคือเป็นเงินของเขาอ่ะจะกี่บาทกี่สตางค์ก็ต้องคืนเขาอ่ะนะครับ แล้วเขาก็เอาของไปแลกไปวางไปฝากขายไว้ด้วย หรือว่าไปขายให้ด้วยใช่ไหมฮะคุณก็ไม่เหมือนกับว่าไม่ตรงไปตรงมาไม่รับไม่ซื้อแล้วก็จ่ายเงินเข้ามา ซ้ำร้ายกว่านั้นคือเอาของที่เขาไปฝากขายเอาไปใช้เอง เอาไปโชว์ต่อ ให้เห็นเสมือนว่าเป็นของของตัวเอง เพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มีของแบรนด์เนมเปลี่ยนกระเป๋าไม่ซ้ำวันเลยนะ ไม่ซ้ำใบเลยบางวันก็หลายใบด้วยมีอ c เซสซอรี่นะครับของแพงซึ่งมาจาก ของคนอื่นเขาหมดเลย อย่างเงี้ยผมว่า น่าอายนะครับน่าอายอย่าทำอย่างนี้เลยครับน่าอายจริงๆ
มีเคสใครที่เห็นของตัวเองเขาเอาไปใช้แล้วลงอินสตาแกรม
โอ้โหเยอะเลยนะครับ
มีใคร
มีใครในนี้ที่มีจริงๆมี
มีแต่ไม่ได้มาครับวันนี้
ในภาพถ่ายได้เปรียบเทียบไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวขอ มีภาพที่เขาส่งมา
ภาพแบบ
ภาพแหวนก็มีนะครับ อันนี้ก็แหวน ภาพแหวนนี้ก็ใช่นะครับ ที่วงไว้แล้วก็ภาพกระเป๋าที่เปรียบเทียบอะครับ ใน
อยู่ในไลน์ส่งมาแล้วครับส่งมาแล้ว
ไลน์มีไหม ไม่ส่งดึงมา
แล้วเคยไปที่หน้าร้าน
ส่งในไลน์
ส่งมาเปิด
ไม่อยู่ในไลน์เขา
เคยครับ
แล้วเจอตัว
ลองเรามีไหมล่ะ
หน้าร้านส่วนใหญ่จะปิดลงมารูดประตูเหล็กลงมาครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็ปิดลงมาทั้งหมดครับผม100%อันนี้ครับ
น้องผู้หญิง ส่งมาแล้วมาแล้ว
อันนี้จะให้ดูแต่เบลอๆรูปไปหน่อยนะครับเป็นภาพที่มีผู้เสียหายทำรวบรวมไว้เลยนะครับ กระเป๋าของเขาไปฝากขายวางไว้นะครับ ก็ไปถือกระเป๋าสีชมพูก็เช่นเดียวกันนะครับ ไปถือ กระเป๋าใบต่างๆ ที่ผู้เสียหายเขาจำได้ว่าเป็นของเขาแน่นอนนะครับ แล้วคล้ายๆกับว่าพอเพิ่งประกาศหรือเพิ่งเอาไปฝากขายหรือไปวางขายหรือรับซื้อไปปั๊บ วันต่อมาก็เอามาโชว์เลย นั่นแสดงถึงเจตนาที่ว่าเขาต้องการที่จะทำให้เห็นว่าเขาเนี่ย รวยหรูหราใช้ชีวิตบนความหรูหรานะครับ บนความทุกข์ยากของคนอื่นเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่
ปฏิเสธว่าไม่รู้เห็น หน้าร้าน
อยู่แถวๆเลียบด่วนครับ
เรียบด่วน
ครับ
ไม่รู้เอกลักษณ์
เราเคยมีโอกาสได้เจอตัวบุคคลท่านนี้เป็นไหมคะ
ถ้าบุคคลท่านนี้ครับยังไม่เคยเจอเพราะว่าคนที่เป็นมารดาครับคนที่เป็นแม่ของเขาเนี่ยจะเป็นคนออกหน้ากระทำการแทนทั้งหมดนะครับเคยพบกับทางคุณแม่เขาทีหนึ่งครับผมที่สน.นะครับแต่ว่าด้วยความที่ เขาไปเคลียร์เคสอื่นนะครับเราก็เลยไปถามถึงเคสเราด้วยเขาก็อ้างเหตุผลหลากหลายว่าโดนโกงบ้างนะครับยังหาเงินคืนไม่ได้บ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็หาข้อสรุปไม่ได้ว่าสรุปว่าเขาจะคืนเราอย่างไรนะครับถ้าบี้ถามจี้ถามมากๆเขาก็เลือกที่จะเงียบไม่ตอบนะครับแล้วก็เบี่ยงประเด็นนะครับผมไม่คุยกับเราต่อไปคุยกับผู้เสียหายอีกรายหนึ่งก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับไม่ว่าจะทางแชททางโทรหรือว่าทางไลน์ก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอด
อืม
ครับผม
ไม่เคยเจอแล้วตอนเวลาเอาของไปฝาก
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับผมเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาจะมีการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วผ่านทาง IG Social Media และ IG ของเขาเนี่ยจะมีผู้ติดตามที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งค่อนข้างมากนะครับเขาจะมีประกาศรับซื้อรับฝากนะครับผม เราก็เลยนำกระเป๋าเขาเนี่ยติดต่อไปทางร้านส่งรูปให้เขาดูพิจารณาดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็นัดหมายกันไปที่ร้านนะครับโดยคนแม่เนี่ยจะเป็นคนออกหน้าดำเนินการทั้งหมดเลยนะครับในการตรวจรับกระเป๋าเช็คประเมินราคาทั้งหมดเราจึงนำกระเป๋าไปฝากไว้อย่างเช่นกรณีของผมเนี่ยนำกระเป๋า Hermes Birkin ไปฝากไว้นะครับร้านขายได้ร้านไม่แจ้งนะครับจนเราโทรไปติดตามว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างแล้วมี
อืม
movement ยังไงบ้าง นะครับตรงนี้สุดท้ายแล้วพอระยะเวลาผ่านไปเราขอกระเป๋าคืนสิ่งที่เราได้ตอบกลับมาคือบอกกระเป๋าขายไปได้แล้วกระเป๋าขายไปได้ไวมากด้วยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะแต่พอเราถามมากๆแล้วเงินอยู่ไหนเพราะว่ากระเป๋าขายได้ไวผมก็ควรจะได้เงินไวด้วยนั่นคือสิ่งที่ร้านควรจะทำนะครับผมเขากลับเบี่ยงประเด็นไปว่าตอนนี้ขับรถอยู่ขออนุญาตวางสายเดี๋ยวตำรวจจับ
อืม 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 อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยนะครับมีการทวงถามไปบ้างนานๆครั้งในไลน์นะครับก็ยังหาอยู่ยังหาหนทางยังทำทุกวิถีทางอยู่ก็จะตอบมาในลักษณะนี้โดยที่ไม่ได้ข้อสรุปใดๆไม่ได้กำหนดวันที่ที่แน่ชัดว่าเราจะได้รับการชดใช้เมื่อไหร่ วันไหนเดือนไหนไม่มี commitment ใดๆจากทางร้านครับผม
ร้านเขาปิดไปยัง
ร้านยังเปิดอยู่ครับปัจจุบันยังขายของอยู่เลยครับเดี๋ยวถ้าหลังสัมภาษณ์เสร็จพี่ๆสื่อลองไปตามดู IG เขาได้ครับผมเขายังขายของอยู่เป็น
รวมระยะเวลากี่เดือนครับ
ปกติครับผม ของผมจะเป็นระยะเวลา4 เดือนกว่าแล้วครับผม
4 เดือนคือเราเอากระเป๋าไปฝากเขาปุ๊บเขาบอกพอเราติดตามว่ากระเป๋าเราไปแล้วคือขายไปแล้ว
ครับ
แต่เงินณปัจจุบันยังไม่เคยได้
ยังไม่ได้คืนครับในลักษณะ
4 เดือนแต่ตัวกระเป๋าไปแล้ว
ถูกต้องครับในลักษณะของการฝากขายเนี่ยปกติร้านเขาจะบวกประเมินราคาให้เราแล้วเขาจะบวกกำไรส่วนต่างของเขาไปอยู่แล้ว
มีสัญญาเขียนไว้ไหม
เขาจะเป็นใบรับสินค้าครับผมเป็นใบรับสินค้าซึ่งจะจ่าหัวเป็นชื่อร้านของเขาเลยนะครับผม เอาออกให้ทุกคนนะครับก็คือตรงนี้เนี่ย เขาควรจะแบบหักกำไรส่วนของเขาไปแล้วก็เอาเงินต้นทุนตรงนั้นนะคืนผู้เสียหายแต่เขากลับนำเงินทั้งก้อนอ่ะเอาไปใช้หมุนเวียนในธุรกิจของเขาหรืออาจจะไปใช้ด้วยวัตถุประสงค์อื่นใดๆผมก็ไม่ทราบได้นะครับตรงนั้น ปัจจุบันก็คือผู้เสียหายที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกหลายท่านที่ไม่ได้มาก็คือยังไม่ได้รับการชดใช้เงินคืนหรือบางท่านได้รับการชดใช้เงินคืนแต่ก็เป็นเพียงหลักพันหลักหมื่นนะครับแต่ว่าของที่ความมูลค่าความเสียหาย ที่ทุกคนรวมกันเนี่ยมันมากกว่านั้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับผม
IG ที่รับซื้อฝากขายนี่เป็น IG ร้านหรือ IG ส่วนตัว
ร้านครับผม
เป็น IG ร้าน แล้วเงินที่โอน
ร้าน
ส่วนตัวด้วยไหม
ให้เราชื่อบัญชีร้านไหมหรือว่าเป็นชื่อส่วนตัว
เงินบัญชีใช่ไหมครับมีทุกแบบครับมีทุกรูปแบบบางทีมีบุคคลที่3ที่เราไม่คุ้นชื่อด้วยก็มีครับผม
บริษัทเขาจะมี2บริษัทนะคะหลักๆที่เราเคยโอนเข้าไปแล้วก็มีบัญชีบุคคล ทีนี้เดี๋ยวจะส่งมอบหลักฐานให้ทางคุณตำรวจอีกรอบนึง
ตอนนี้มีบุคคลที่แสดงตัว ออกมากล่าวหาเขาเนี่ย ไปแจ้งความดำเนินคดีรวมแล้วสักเท่าไหร่
ตอนนี้ที่นับได้ในเฉพาะในกลุ่มประมาณ20กว่ารายครับผมประมาณ20กว่ารายยังมีคนนอกเหนือจากนี้อีกที่อยู่นอกกลุ่มของเราแต่ยังไม่กล้าดำเนินคดีไม่กล้าดำเนินการใดๆเพราะว่าทางร้านจะชอบพูดเสมอว่าถ้าเกิดไปออกสื่อไปร้องสื่อไปแจ้งความดำเนินคดีร้านจะยังไม่พิจารณาคืนเงินให้ครับผม
20 รายมูลค่า
มูลค่ากว่า10 ล้านครับผมตอนนี้
แต่นี่แค่บางส่วนนะครับที่ติดต่อยังมีหลายส่วนมากกว่านี้
ครับผม
โอเคครับ
พี่โบ๊ทอยากพูดอะไรไหม
อยากพูดอะไรอีกไหมครับเต็มที่เลย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับฝากพี่ๆสื่อด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วก็ช่องที่เขาเคยเล่นนะครับก็มีละครช่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นผลงานเก่าที่เขาเคยเล่นนะครับ
แสดงเป็นนางเอกเลยเหรอ
เป็นนางเอกเรื่องนี้ใช่ไหมตอนที่ แปลงร่างแล้ว